สวัสดีชาวกันย์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 12 พฤศจิกายนนะคะ คุณได้สี่ดาบกลับหัวส่วนเขาได้6คทานะคะกลับหัวเหมือนกัน วันนี้ชาวกันย์เนี่ยบางทีคุณอาจจะอยากที่จะพักผ่อนแบบชิลๆนะคะ อยากทำอะไรสบายๆ แต่ว่ามันกลับมีปัญหาเซอร์ไพรส์เข้ามานะคะ มีเรื่องอะไรบางอย่างที่จะต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะ ก็เตรียมตัวรับมือด้วย แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์ด้วย ไม่แน่ปัญหาเก่าๆอาจจะกลับเข้ามารบกวนจิตใจได้นะคะ แฟนคุณก็ไพ่ไม่ค่อยดีอะได้6คทาขึ้นมากลับหัวแปลว่าตั้งใจจะทำอะไรอาจจะไม่ได้ดั่งหวังแบบ 100% นะคะ ก็ต้องหาทางแก้ไขสถานการณ์ไป ส่วนเรื่องความสัมพันธ์เช่นเดียวกันอาจจะมีบางอย่างที่ยังไม่ได้ดั่งใจนะคะ หรือว่าถกเถียงกันในเรื่องต่างๆ จุกจิกอะไรแบบนี้นะคะ ก็ต้องอารมณ์อร่วยกันนะคะ เห็นหน้าไพ่แบบนี้เนาะ อย่างไรก็ตามมีไพ่ Retreat แล้วก็ Recovery นะคะ เป็นปัญหาเล็กน้อยเท่านั้นแหละค่ะ ถ้าเป็นเรื่องของความรัก มันสามารถที่จะตกลงใจกันได้นะคะ ยังปรับความเข้าใจกันได้อยู่นะคะ